Hello, good morning. Today this time วันนี้อุณหภูมิเช้านี้ 22 องศานะทุกคน รอบๆบ้านสวนก็จะเจอหยดน้ำแบบนี้ นี่ เต็มไปหมดเลยทุกคน วันที่ 4 แล้วนะสำหรับฝนตก อากาศเย็นมากเลยทุกคน ประมาณ 22 องศา เช้านี้ ยังไม่เห็นแดดเลย เวลาประมาณ ช่วงนี้น่าจะประมาณ 8 โมง 8 โมงนิดๆแล้วนะทุกคน เกือบๆครึ่งแล้ว เนี่ย รอบบ้านจะมีหยดน้ำแบบนี้เต็มไปหมดเลยทุกคน สวยงาม นี่ ถ้าเป็นภาคเหนือ อากาศเย็นๆแบบนี้ก็จะเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะทุกคน เป็นแม่คะนิ้ง หยดน้ำนะทุกคน นี่เช้านี้ สวยมาก รอบบ้านหมอเป็นแบบเนี้ย อันนี้คือ 8 โมงเช้าแล้วนะทุกคน 8 โมงนี่ 8 โมงครึ่งเกือบ 9 โมงแล้วนะ นี่ ยังมีหยดน้ำให้เห็น ทำให้อดใจไม่ไหวหยิบโทรศัพท์ <laughs> เดินขึ้นบ้านไปเอาโทรศัพท์มาเลยทุกคน นี่ เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคน ดูแลสุขภาพนะ เช้านี้ วันที่ 4 แล้วสำหรับฝนตก เหมือนไข่ปลาคาเวียร์เลยนะทุกคน นี่ เหมือนเป็นพวงๆเหมือนองุ่น ยุงก็จะเยอะด้วยนะทุกคน ยุงหญ้า ยุงต้นหญ้าตุดแหลมๆมาทุกคน กัดแล้วเจ็บมากเลย ก็ดูแลสุขภาพนะ เป็นห่วงเป็นห่วง ทุกพื้นที่เลย เจอน้ำท่วม ขอให้ปลอดภัยต่อชีวิต ทุกคน ส่งกำลังใจไปช่วยนะ สู้ๆจ้า